สวัสดีนะคะ เราก็จะมารีวิวของเล่นนะคะคือของเล่นอะไรก็ไม่รู้มาแกะกันค่ะเดี๋ยวเวลาไม่ทันเนาะ
ไม่ได้ถ่าย TikTok นะ ถ่ายวิดีโอธรรมดา ซื้อของเล่นอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันแค่ว่ามันเป็นแบบนี้ราคา
ที่ปั้นดิน
40 บาท
ซื้อที่ไหนคะ
ที่หน้าโรงเรียน นี่นะคะก็จะเป็นอุ๊ยอันนี้เป็นตัวแบบเดี๋ยวค่อยดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหน้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะน่ารักเหมือนกัน
ไหน
นี่ค่ะน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะคะ หยุดก่อน
หยุดไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ขับรถอยู่จะมาหยุดอะไรล่ะลูก
ห้องน้องหยกตลาดแกนเนาะ
เออ ไม่เห็นบอกเลย
ห้องน้องหยกตลาดแกน ตอนนี้ไม่มีเพื่อนนะคะ อุ้ยยังไงอ่ะ
อันนั้นคืออะไร ดินน้ำมัน
ดินเบา ไม่ใช่ดินเบาดิแป้งโด เดี๋ยวเราจะมาต่อสลิงกันก่อน นี่นะก็จะเป็นสลิง อย่างนี้
อ๋อที่ปั๊มเหรอ
ไม่ใช่ แป้งโด เอ๊ะ มันคือสลิงอะ
ก็ที่ปั๊มแป้งอะ
สลิงดูดสลิงอ่ะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำตามที่เราต้องการเลย นะคะอันนี้คือ อะไรอ่ะงงอ่ะ
ที่ปั๊มไง ปั๊มออกมาเป็นรูปดาวอะ
แม่มันเอาไว้ทำยังไงก่อน
มันต้องแกะออกเปล่าตรงหัว ใช่ไหม เปลี่ยนหัวใช้เปลี่ยนหัวปะ
ใช่ อ๋ออันนี้สำหรับปั๊ม อันนี้สำหรับปั๊มแม่อันนี้สำหรับปั๊ม
ใช่ทำเป็นดาว
ส่วนอันนี้สำหรับฉีดแบบนี้
ทำเป็นเส้นๆ
เส้นๆโอเคเข้าใจละ เก็บออกก็ไม่รู้ นี่ก็จะเป็นดินเบานะคะเดี๋ยวให้ดูนะว่าเราได้สีอะไรมากๆเยอะมากเลยดูสิค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะสีครีม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดูแต่ละอัน นะคะ มาค่ะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มาค่ะ เราจะเอาเป็นรูปดาวก่อนเลยนะ เอาสีอะไรดีเอาสีเหลือง เอาสีอะไรดีไหม
สีเหลืองก็ได้ วันนี้สอบเป็นไงบ้างคะ
โอ
ส้อบวันแรก ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมากตอนที่ครูบอกคะแนน
คะแนนวิชาอะไรบ้าง
อุ้ยหอ
คะแนนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์ก็ได้แค่13เต็ม
อะไรได้13
เอ๊ะพูดผิดค่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะ คณิตศาสตร์ได้17เต็ม30ค่ะส่วนภาษา
ผ่านมา2คะแนน
นะ
<laughs> ผ่านมา2คะแนน ผ่านครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนภาษาไทยได้23เต็ม30ค่ะ
ผิดไป7ข้อ
มา ใช่ มาปั๊มเป็นรูปดาวกัน แม่ให้เป็นของขวัญรางวัล แต่ตัวเองต้องซื้อเงินเอง
ลุงการใจดีเปล่า
ใจดีค่ะลดให้ตั้ง10 บาท
เหลือของเล่นชิ้นละ
30 บาท
จากราคา
40 บาท กดลงไปจุ๊บ เอารูปดาว
นี่ปั๊มใส่บนนี้นี่
อุ้ย อะไรนะ อุ้ย
ไหน
เดี๋ยวมา
อ๋อ เป็นโดนัทเลย เป็นอะไรนะที่มันเป็นแบบ ที่เอาปังโกเขาไปทอดกินกันอะ ไหนดูซิ
เหมือนมังกรไม่รู้ นี่นะคะ วันนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเราจะเป็น นะ เปลี่ยนปั๊มค่ะ